สวัสดีครับทุกท่านครับขอนำพาเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนะครับที่ Fc ทางบ้านนั้นนะครับมีคำถามกันมากมายนะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้มีราคากันเท่าไหร่และแบบไหนที่ขายได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้นะครับขอมอบให้กับ Fc ทุกท่านนะครับขอบคุณที่ส่งเข้ามาอย่างมากมายนะครับก่อนอื่นขอแนะนำนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีธนบัตรรุ่นนี้นะครับอยู่ในมือนะครับซึ่งเป็นธนบัตรห้าบาทนะครับเป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะครับถ้าใครมีนะครับแบบนี้สังเกตนิดนึงนะครับสังเกตนิดนึงนะฮะถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับอยู่ในมือนะครับลองสังเกตจุดเดียวนะครับก็จะเปลี่ยนราคาให้สูงได้นะครับนี่ฮะถ้าเป็นแบบนี้นะครับธนบัตรในมือของท่านถ้าหมุนกลับมานะครับด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับลองสังเกตสังการดูนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าธนบัตรของท่านนะฮะบริเวณนี้นะครับมีตัวหนังสือเขียนกำกับไว้เหมือนกับใบนี้นะครับเห็นไหมครับที่มีด้านล่างแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวหนังสือแบบนี้กำกับอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับยินดีประเมินราคาใบนี้นะครับตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับให้ราคาสูงนะครับในส่วนของห้าบาทนะครับที่เป็นรุ่นนี้แต่ให้มีตัวหนังสือเหมือนกับใบที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนราคาจากห้าบาทนี้สูงขึ้นทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็ยังอยู่ในราคาหลักสิบนะครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะครับใครที่มีรุ่นนี้อยู่ในมือนะนะครับจุดที่ควรดูก็คือด้านหน้านะครับถ้ามีตัวหนังสือเขียนกำกับอยู่ในใบห้าบาทรุ่นนี้ผมซื้อแผงนะครับมาดูข้อมูลในเรื่องของธนบัตรชนิดราคาสิบบาทครับหลายคนนะครับส่งเข้ามาแล้วก็นี่ครับเมื่อเช้านี้ก็มีข้อความอีกแล้วนะครับเข้ามาเยอะเลยในเรื่องของธนบัตรชนิดราคาสิบบาทรุ่นนี้ครับ นะครับบางคนนั้นประเมินราคาสูงมานะฮะให้ราคาสูงมาถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งต้องบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าธนบัตรชนิดราคาสิบบาทรุ่นนี้นะครับรุ่นไหนฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีคนประเมินมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับที่ด้านหลังเป็นทรงม้าแบบนี้นะครับที่เป็นอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทย ทรงม้าแบบนี้นะครับแล้วนะครับมีการบอกว่าจุดตรงนี้นะครับนี่ฮะที่เป็นแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับวันที่สิบสี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบแปด บอกว่าแบบนี้ขอประเมินราคาสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับก็เนื่องจากว่าแบบนี้นะครับเราเลยนะครับอบอกกับเพื่อนๆไปว่านะครับผมเลยบอกไปว่านะครับว่าธนบัตรแบบนี้มันไม่ได้มีราคาสูงนะครับแล้วทำให้เพื่อนๆนั้นนะครับบอกว่าโอ้ที่อื่นเนี่ยซื้อกันแสนสอง ผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับธนบัตรแบบนี้จะมีตัวหนังสือหรือไม่มีตัวหนังสือ ก็ต้องบอกว่าราคาไม่ได้ถึงร้อยด้วยซ้ำไปนะครับ นะฮะในรุ่นนี้นะครับนะฮะถ้าเป็นปึกเนี่ยยังได้พันกว่าบาทนะครับแต่ถ้ารุ่นนี้เนี่ยราคาแสนสองเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการดูข้อมูลของ Fc นะครับก็สังเกตสังการดูให้ดีนะครับว่ารุ่นนี้มีราคาสูงจริงไหมต้องบอกว่าไม่จริงนะครับ Siam Channel ไม่รับซื้อนะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะไปสะสมเพิ่มในราคาแสนสองหรือว่า หนึ่งพัน บาทต่อใบก็ติดต่อผมมาได้ผมมีให้จำนวนมากนะครับมาดูข้อมูลของธนบัตรที่ขายได้จริง นะครับ ธนบัตรที่ขายได้จริงนะครับเพื่อนๆนี่คือข้อมูลจริงที่ขายได้แต่ไม่ได้ว่าราคาแสนสองนะไม่ใช่นะครับ จะราคาอยู่ในราวๆหลักพันนะครับ ให้ท่านลองดูธนบัตรของท่านรุ่นนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะธนบัตรของท่านเป็นแบบนี้ไหมนะครับลองดูนะครับ ถ้าใช่เนี่ยผมซื้อให้นะครับหลักพันนะนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับซึ่งธนบัตรของท่านถ้าเป็นแบบนี้จะมีราคานะครับลองดูนะครับดูใบล่างนะฮะใบล่างใบล่างเนี่ยนะฮะ ใบนี้นะครับผมจะให้ดูใบนี้ใบนี้มีราคาส่วนใบนี้นะครับผมไม่รับซื้อนะครับใบสองใบถ้าเป็นปึกซื้อให้อยู่แต่ไม่ได้ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะดูข้อมูลมาแบบไม่ถูกต้องนะครับนะฮะถ้าถูกต้องจริงๆถ้าซื้อจริงเนี่ยก็คือราคาไม่ได้มีราคาสูงขนาดนั้นถ้าเป็นปึกก็แค่พันกว่าบาทมาดูใบล่างครับใบเดียวก็ซื้อให้นะครับลองดูนะครับ ลองดูนะ นะฮะท่านลองสังเกตดูธนบัตรผมที่ผมเลื่อนแบบนี้เลื่อนเพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้สังเกตว่าธนบัตรทำไมถึงมีราคาครับ ท่านลองสังเกตดูสิครับนี่ฮะ เพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมครับสิ่งที่แตกต่างจากธนบัตรปกติทั่วไปนะครับคือธนบัตรที่มีการปั๊มผิดพลาดคือปั๊มมาอยู่บริเวณคำว่ารัฐบาลไทยเห็นไหมครับแบบนี้ แบบนี้มีราคาแล้วก็มีนะครับเรียกว่าหมวดตัวเลขอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนี่ฮะมีสามจุดแบบนี้ซื้อให้เลยนะครับแบบนี้ซื้อให้นะครับนี่ฮะแบบที่ขายได้จริงนะครับนี่ฮะถ้ามีแบบนี้ส่งมาประเมินราคาได้เลยหลักพันนะฮะถ้าเป็นสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับหลักพันนะครับถ้าเป็นสภาพที่สวยแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะครับที่เป็นหมวดผิดพลาดแบบนี้นะครับคือนะฮะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรที่จะอยู่นะครับมาอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้ขายได้จริงแล้วใบที่สองครับใบที่สองที่ขายได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูใบล่างนะครับใบใบข้างล่างนะฮะไม่ใช่ใบนี้นะผมผมเอาใบนี้ด้านบนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ ให้กับ เพื่อนๆเนี่ยได้ลองนะครับอ่าเปรียบเทียบกันว่าแบบไหนมีราคาลองดูนะครับ นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดให้นะ นะครับ นะครับซึ่งธนบัตรรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากนะครับมีมากมายเหลือเกินหลายล้านเลยล่ะนะครับถ้าใบละแสนสองนี่ก็คงโอ้โหนะฮะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นใบเหมือนใบล่างๆเนี่ยก็หลักพันนะฮะมาดูนะครับ ลองดูนะครับลองเปรียบเทียบกันนะครับที่ผมทำช้าๆเนี่ยให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบกัน ของท่านเป็นแบบนี้ไหมถ้ามีแบบนี้ซื้อให้นะครับลองดูนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆเริ่มเห็นอะไรไหมครับคือนะครับบริเวณนี้เริ่มมีตัวเลขให้เห็นเห็นไหมฮะใบที่รับซื้อนะครับด้านล่างด้านบนไม่ได้ซื้อนะ นะครับฟังคำบรรยายดีๆนะครับนะครับถ้าใครดูคลิปไม่จบนะครับขอสงวนสิทธิ์ไม่ตอบทุกข้อความนะครับ นะฮะถ้าดูคลิปไม่จบผมไม่ตอบทุกข้อความนะครับถ้าดูจบแล้วผมจะตอบให้นะครับ มาดูครับในเรื่องของเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับจะมีตัวหนังสือเห็นไหมฮะอยู่บริเวณนี้แต่ใบที่ที่ไม่ได้รับซื้อนี่จะไม่มีแต่ใบที่ซื้อนี่มีนะครับลองดูนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าของท่านมีแบบนี้ถึงขายได้จริงนะฮะลองดูนะครับ นี่ฮะนะครับเป็นรูปเดียวกันเลยนะครับเป็นรูปพระมหากษัตริย์ทรงม้าเหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะความแตกต่างของธนบัตรท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่ฮะ ถ้ามาแบบนี้ยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นได้ชัดๆเลยนะครับก็คือ นะครับในเรื่องของนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะมีอยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะ แต่เป็นเลขที่ทะลุออกมาจากด้านหน้าครับแต่ใบที่เป็นปกติที่หาง่ายๆเนี่ย เรายังไม่รับซื้อนะครับถ้าไม่ใช่เป็นปึกนะฮะก็คือจะไม่มีอะไรจะเป็นโล่งๆว่างเปล่าเห็นไหมครับเป็นโล่งๆว่างเปล่าไม่มีอะไรแต่ใบที่มีราคาคือมีตัวหนังสือหรือว่าหมวดตัวเลขอยู่ด้านหลัง แบบนี้นะครับถึงขายได้จริงนะฮะนี่คือข้อมูลจริงนะครับขอฝากถึง Fc นะครับทุกคนนะฮะที่นะครับรับข้อมูลในเรื่องของธนบัตรรุ่นนี้มานะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอยืนยันว่านะครับไม่ได้มีราคาแสนสองนะครับแต่ถ้าเป็นเหมือนสองใบที่ผมแนะนำเพื่อนๆเนี่ยผมประเมินราคาหลักพันอยู่นะครับสภาพใหม่ๆนะครับใครมีก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้ที่ คิว อาร์ Code และก็ ไอ ดี นี้ครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสาม ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ คิว อาร์ Code ยิงสดเข้ามาได้เลยนะครับฝากถึงเพื่อนๆ Fc นะครับผู้ที่เข้ามาชม Siam Channel ใหม่นะครับเพื่อนะครับไม่ให้เพื่อนๆพลาดในการอัปเดตในการรับซื้อราคารับซื้อของเรานั้นโปรดกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ